สวัสดีค่ะ มาพบกับพิมเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาดูรถ standard แบบ เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูคันนี้กันค่ะ ว่าแตกต่างกันอย่างไรกับ เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูนะคะ อันนี้จะเป็น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูสีบรอนซ์เงินนะคะ อุปกรณ์ด้านหน้าเรามาเริ่มกันที่กระจังหน้าเลยค่ะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ด้านขอบก็จะเป็นสีดำจะไม่มีสีโครเมียมตัดนะคะ ในส่วนของไฟ ก็จะไฟเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ โคมก็จะเป็นสีดำ ในส่วนของด้านล่างเราก็จะมีบล็อกสำหรับเพิ่มไฟตัดหมอกไว้ให้ลูกค้านะคะ แต่คันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะจากโรงงาน ในส่วนของด้านข้างที่เป็นล้อยางนะคะ ก็จะเป็นยางของดันล็อปอันนี้จะเหมาะสำหรับรถที่เป็นบรรทุกนะคะ ในส่วนของขนาดล้อแม็กก็จะเป็นที่ สิบหก นิ้วค่ะ ยางดันล็อปก็จะเป็น สองห้าห้าทับสิบหก อาร์ นะคะ แบบนี้ค่ะ ในส่วนของด้านข้างครอบแก้มก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ กระจกมองข้างที่เป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะ ไม่มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ที่เปิดประตูค่ะ มือจับจะเป็นสีดำนะคะ ดำด้านแบบนี้ ด้านข้างก็จะมีบันไดนะคะ บันไดข้าง อันนี้มาจากโรงงานทั้งหมดนะคะค่ะ มาดูในส่วนของด้านในกันบ้างค่ะ ตรงคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดค่ะ ดำทั้งหมดนะคะ ไม่มีเงินตัด แล้วก็ส่วนของหน้าจอตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอ สองจุดห้า นิ้วค่ะ ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ แบบนี้ซึ่ง เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นเบาะหนังมา ภายในห้องโดยสารก็กว้างเท่ากันเลยนะคะ เน้นจะเน้นเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ไม่มีบรอนซ์เงิน ไม่มีสีโครเมียมค่ะ ของด้านท้ายกระบะก็จะ ไม่มีกันชนหลังมาให้นะคะ แต่จะติดสติ๊กเกอร์บ่งบอกว่าเป็นเรนเจอร์มา ในส่วนของบรรทุกก็ กระบะลึกค่ะ บรรทุกได้เยอะค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ติด liner ให้นะคะ แต่หากลูกค้าท่านใดจะติดเป็นกันชนท้ายเพิ่มก็ได้ค่ะ อันนี้เรามีบล็อกมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของราคาตัวน้องคันนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ และในส่วนของโปรโมชั่นถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามปิ้นได้เลยค่ะ ว่าในเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรสำหรับรถรุ่น สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล Plus กันบ้างค่ะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ปิ้นด้วยนะคะ ที่ช่องช่อง Ford by Printzz ค่ะ ขอบคุณค่ะ